หลังจากที่เราใช้นะคะ อันดับแรกเราใช้ละอองทิพย์นะคะ แล้วก็ต่อด้วยฉ่ำโบนะคะ คราวนี้ เราก็ มาเลยค่ะ ทาตาอัญมณีนะคะของ Stone Magic World นะคะ ทาตาอัญมณีนะคะ ทาตาอัญมณีเนื้อมันจะเป็นเหมือน มันเป็นเหมือน liquid นะคะ ก็คือ liquid มันก็เป็นแบบ liquid eye glitter ก็คือค่อยๆแตะค่อยๆแตะก็ตามความถนัดของแต่ละคนนะคะ บางคนก็ปาดไปเลย บางคนก็แตะ อุ้ยมีความเป็นมุ้งวิงนะคะ ทาตาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เช็ดมือก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวที่เราแปะไปเมื่อกี้มันก็จะไปโดนไอตัวอื่น เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต่อด้วย ปัดแก้ม ปัดแก้ม ปัดแก้มนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้แต่งหน้าเก่งนะคะ แต่ฝึกฝนค่ะ เราอยู่ในช่วงฝึกฝน ว้าว เป็นตูดลิงไปเลย <laughs> แต่เรามั่นใจค่ะ ก็คือใช้สิ่งของที่ตัวเองมีนะคะ อย่างที่บอกไม่ได้เป็นมืออาชีพ ไม่ได้มืออาชีพ แต่ว่าก็ฝึกค่ะ ฝึกค่ะ อะไรก็ไม่รู้ใส่กันไปเถอะ มั่วๆหมดแล้วเนี่ย <laughs> ก็ดีกว่าไม่แต่งป่ะล่ะ ใช่ไหม <laughs> เสร็จไปทีละอย่างสองอย่าง อย่างสองอย่าง อย่างสองอย่าง สองอย่าง สองอย่าง ค่ะ ต่อไปก็เป็น แป้งในตำนานนะคะ คือเป็นคนที่ต้องการให้การแต่งหน้าของเราเป็นเหมือนธรรมชาตินะคะ เรียบร้อย เห็นไหม ตูดลิงเราก็หายไปแล้ว ฝึก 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 ฝึกต่อไปค่ะ ฝึกต่อไปค่ะ และแล้วเราก็ ต่อด้วย คิ้ว วันนี้ต่อด้วยคิ้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะคะ ก็แต่งหน้าไป เราอยู่ในช่วงฝึก ฝึกจนกว่าจะเก่ง เริ่มมีคิ้วแล้วนะคะ ว้าว ผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยอ่ะ ใครบอก บอกตัวเองสิคะ เป็นไงคะ เริ่มมีคิ้ว เริ่มมีคิ้วแล้ว เริ่มมีคิ้วแล้ว ดีใจจังเลย เป็นคนมีคิ้วแล้ว ก็ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทำไงต่อล่ะ ขอบตาเป็นไงคะ ขอบตา ขอบตา เป็นคนต้องมีขอบตานะคะ โดยส่วนตัวชอบขอบตาค่ะ แต่งบ้านๆ แต่งบ้านๆ แต่งบ้านๆก็สวยได้ ใครบอกตัวเองนี่แหละค่ะ ฝึกไปทุกวันอยู่แล้วก็รู้เทคนิคของเราเอง ใครบอกก็บอกตัวเองอีกแล้วค่ะ เรียบร้อย เขียนตาก่อนนะ เริ่มมี เห็นไหมไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งค่ะ แต่งไม่เก่งก็แต่งไปก่อน เดี๋ยวมันก็ความชำนาญ มันก็เพิ่มมาเอง ใครบอกก็บอกตัวเองไปเลยค่ะ ยังไงคะ เริ่มมีมุ้งมุ้งมิ้งมิ้งพุ้งพุ้งพิงพิง เริ่มมีดวงตาขึ้นมาแล้วเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เสร็จแล้วทำไงนะคะ เติมดั้งหน่อยไหม เติมดั้งนิดนึงเนาะ โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคบางหน้า แต่งหน้าเบาๆ เบาๆ เบาๆ ตามด้วยนะคะ แม่มณีเด้งนะคะ ของคุสิตานะคะ ของ Stone Magic ลิปแม่มณีเด้งที่เรามีส่วนผสมของหินมงคล สิ่งมงคลของคุสิตานี่จะมีสิ่งมงคลนะคะ เป็นส่วนผสม เพราะว่าเป็นสินค้าเกี่ยวกับความเชื่อ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว ก็ พอ แต่งหน้าบ้านๆก็สวยได้นะคะ สวยแค่นี้ก็สวยธรรมชาติ ดีกว่าไม่แต่งเลยนะคะ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอไปปัดมาสคาร่าก่อน สวัสดีค่ะที่แวะเข้ามาชม แวะเข้ามาแชร์ แวะเข้ามากดไลค์ กด Subscribe กันนะคะ มันเป็นคลิปแรกที่ ลองแต่งหน้า ลง YouTube จริงๆ เพราะว่าฉันคิดว่าฉันสามารถเติบโตได้ด้วย YouTube ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ